ขอหมอว่าขอให้อยู่แค่ในห้าปีก็พอ ผลหมอบอกว่าปกติดีค่ะ ไม่พบเชื้อแล้ว แล้วดีใจมาก จะทานสมุนไพรของคุณแหม่มไปเรื่อยๆค่ะ จะไม่ไม่หยุดป้องกันไว้ค่ะ กลัวมันกลับมาอีก
ตอนนี้เราอยู่มากี่ปีแล้วคะ
เจ็ดปีแล้วค่ะ อยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ ต้องขอบคุณคุณแหม่มจริงๆค่ะ
ค่ะ
จากวันที่ตรวจพบมะเร็งเต้านมในระยะที่หนึ่ง ถึงกับร้องขอชีวิตกับคุณหมอ อยากอยู่ต่อเพื่อที่จะดูแลลูก รักษาแผนปัจจุบันควบคู่กับการทานสมุนไพร จนคุณหมอบอกว่าไม่พบเชื้อมะเร็งแล้ว แต่วันนี้เราจะไปอัปเดตชีวิตของคุณอำไพอ้อยบำรุงกันนะคะ ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ใช้ชีวิตอย่างไร เราไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่คำไพด้วยนะคะวันนี้มาเยี่ยมถึงภาคเหนือเลย
ค่ะ
อยากจะมาอัปเดตการใช้ชีวิตกันหน่อยว่า ปัจจุบันมะเร็งเต้านมเป็นยังไงบ้าง ยังเป็นแม่บ้านอยู่ไหมเอ่ย
ค่ะ ยังเป็นอยู่ค่ะ ยังทำงานตามปกติอยู่
ทำอะไรบ้างคะในแต่ละวัน
ในแต่ละวันเช้ามาก็มาปัดกวาดเช็ดถูสำนักงานทำทั้งวันนะคะ มันจะมีอยู่พักก็พักกินข้าว แล้วก็ทำต่อจนเลิกทำทุกวัน
แล้วอาการมะเร็งเต้านมของเรา ส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะ สบายมาก แข็งแรงพอเลิกงานไปบ้านแล้วก็ทำงานบ้านต่อได้ สบายสบายเลยค่ะ
ตั้งแต่เรารู้ว่าเราเป็นมะเร็ง คิดไหมว่าเราจะอยู่มาถึงทุกวันนี้ได้ ตอนนั้นความรู้สึกตอนนั้น
ตอนนั้นคิดไม่ถึงค่ะ ก็ยังขอคุณหมอบอกว่าขอให้รักษาให้อยู่ถึงห้าปีก็พอแล้วกัน หมอก็บอกว่าอุ้ยมันไม่ตาย มันยังไม่ตาย มันยังไม่ถึงขั้นนั้นก็บอก
ตอนนี้เราอยู่มากี่ปีแล้วคะ
เจ็ดปีแล้วค่ะ หมอก็ยังเขาก็ยังให้กำลังใจนะ ตอนแรกก็บอกสู้ๆนะ ตอนพอรู้นี่จิตตกหมดเลยว่าไม่กล้าบอก จะบอกพ่อยังไง จะบอกสามียังไง จะบอกลูกยังไง กลัวเขาจิตตก กลัวเขาตกใจค่ะ
ค่ะ แล้วเป็นไงคะ ตอนนี้เราอยู่มาเจ็ดปี เรามีความสุขไหมคะตอนนี้
ค่ะ มีความสุขค่ะ ลืมไปเลยค่ะว่าเป็นมะเร็ง
อืม
อ่า คีโมครั้งแรกยังไม่เจอสมุนไพรพี่แหม่ม มาเจอตอนครั้งที่สองแอบทานด้วย ครั้งที่สามหมอนัดไปตรวจ ก่อนให้คีโมเขาตรวจเลือดก่อนเนาะ เขาก็บอกว่าเออเลือดดีเนาะ
ค่ะ
ผ่านตลอดเลยค่ะ กลับมาบ้านก็ ไม่นอนไม่ต้องทำงานบ้านต่อตามปกติอะ ไม่เหนื่อย
เราให้คีโมเสร็จ
จ้ะ
ไม่มีผลข้างเคียงอะไรเลยเหรอ
ไม่มีผลข้างเคียงเลยตั้งแต่ได้กินสมุนไพรของคุณแหม่มนี่นะ ก่อนหน้าที่เข็มแรกนะไม่ได้กินอ่ะ โอ้โห เพลีย แล้วก็แพ้กินอะไรไม่ได้เลย นอนไม่หลับ
แล้วทุกวันนี้ทานสมุนไพรพี่แหม่มยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ทานวันละเม็ด
อ๋อเหลือแค่เม็ดเดียวแล้วถ้าก่อนหน้านั้นนะคะ
ค่ะเหลือแค่เม็ดเดียว วันละสองเม็ด ตอนนี้เม็ดเดียวก่อนนอน ก่อนที่ยังไม่ได้กินสมุนไพรนะคะ ผิวแห้งไม่ผ่องอะค่ะ
พอกินแล้วเราดีขึ้น
เราดีขึ้น
น้ำหนักขึ้นไหมคะเนี่ย
น้ำหนัก น้ำหนักค่ะขึ้นค่ะ เมื่อก่อนนี้น้ำหนักเหลือแค่เท่าไหร่ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด
ค่ะ
อืม ตอนนี้จะห้าสิบละ
โอ้โอเคไหมคะพอใจกับสุขภาพตัวเองไหม
ค่ะพอใจค่ะ
เวลาคลิปออกไปค่ะพี่คำไพมีคนทักมีคนเข้ามาปรึกษาเราบ้างไหมคะ
เขาก็มาจะถามไปทำอะไรมา ดูแข็งแรง ผิวพรรณนี่ผ่องใส ผิวดีขึ้น
คุณหมอยังมีนัด follow ติดตามอาการอยู่ไหมคะ
มีค่ะ ที่ล่าสุดก็เดือนกรกฎาปลายเดือนนี่ค่ะ ไปไปพบมาเนาะ
ผลเป็นยังไงบ้างคะผลตรวจ
ผล ผลหมอบอกว่าไม่พบเชื้อแล้ว แล้วก็ปกติดีค่ะไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงหมอ
อืม รู้สึกยังไงบ้างคะไม่มีเชื้อ
ดีใจค่ะ ดีใจมาก
ควบคุมอาหารยังไงอันนี้อยากรู้ค่ะ
ควบคุมก็ไม่กินของหมักดองนะเนื้อก็ไม่กิน กินแต่ปลา อย่างกะปิน้ำปลา ปลาร้างดหมด น้ำอัดลม น้ำตาลของหวานทุกชนิดก็ก็งด ส่วนมากจะเน้นปลากับผัก
เวลามีผู้ป่วยเข้ามาถามเราเนี่ยค่ะเรื่องเราเป็นมะเร็งนู่นนี่นั่นเรามีการให้กำลังใจหรือว่าแนะนำเขายังไงบ้างคะ
ก็แนะนำเขาให้ทานสมุนไพรของพี่แหม่มนะคะ บางคนเขาก็ทาน แต่ก็อาการดีขึ้น แต่บางคนก็ยังกลัวยังไม่กล้าทาน ก็แนะนำไปเรื่อยๆแล้วค่ะ
ผ่านมาเจ็ดปีแล้วของโรคมะเร็งเต้านมทุกวันนี้กลัวที่จะกลับมาไหมคะ
กลัวค่ะ
อืมแล้วเราดูแลตัวเองยังไง
ก็จะทานสมุนไพรของคุณแหม่มไปเรื่อยๆค่ะ จะไม่ไม่หยุดป้องกันไว้ค่ะ กลัวมันกลับมาอีก แต่เขาบอกว่ามีโอกาสกลับมา แต่ก็น้อยมาก
ถ้าย้อนกลับไปตอนที่เราเป็นกับณปัจจุบันความรู้สึกเราแตกต่างกันยังไงคะ
คือตอนนั้นที่รู้ว่าเป็นนะคะ ท้อมาก กลัว คือคิดว่าจะต้องตายแล้ว คือมาตอนนี้ก็ก็มีสมุนไพรดีๆเนาะของคุณแหม่มนี่ก็ไม่กลัวแล้วค่ะ ต้องขอบคุณคุณแหม่มจริงๆค่ะ
ค่ะ
ที่มีสมุนไพรดีๆมาให้กินมาให้อยู่ได้จนถึงทุกวันนี้
ดีใจมากที่มาเห็นพี่คำไพวันนี้แข็งแรงขึ้นสดใสแล้วก็ผิวดีจริงๆนะคะขอเป็นกำลังใจให้พี่คำไพแข็งแรงแบบนี้ต่อไปนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ
หน้าตาสดใสไม่เหมือนคนที่ป่วยเป็นมะเร็งกันเลยนะคะ เห็นไหมคะว่ามะเร็งเต้านมเนี่ยยิ่งเราตรวจเจอในระยะแรกๆรู้ไวรักษาได้ก็หายเร็วค่ะ เหมือนกับคุณคำไพค่ะ ติดตามชมเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้ที่เพจพี่แหม่มหัวใจใหญ่กว่ามะเร็ง ที่มีทั้งกำลังใจ สาระความรู้ที่จะทำให้เราสามารถเรียนรู้สู้กับโรคมะเร็งได้ค่ะ